กาดกระสุนกาดกระสุนแล้วจุกหลบ กาดกระสุน ตายไหมตายตาย โอเคเราสามารถกระโดดได้ด้วยนะตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดนี่ไงกระโดดได้
Hey yo, what the
เจอเจอคนเจอคนอีกแล้วตอนนี้ผมฆ่าไปสองตัวละ ตัวที่สามกำลังมา รัวๆอ่ะรัวๆรัวๆตายหนึ่งหูโคตรโกงอ่ะบอกเลย เฮ้ย เฮ้ยเกมอะไรอ่ะ เฮ้ยมีมีขับยานด้วยมีขับรถด้วยเฮ้ยยิงได้ด้วยเหรอ skin อย่างเท่ปืนอย่างเฟี้ยว มีปืนยิงระเบิดด้วย มีรถกระบะซิ่งลุมยิงเฮ้ยโอ้โหเอฟเฟกต์โคตรอลังการอ่ะเฮ้ยดูดิ อาร์ พี จี เฮ้ยกระโดดหลบ เฮ้ยอะไรอ่ะโคตรเวอร์อ่ะเฮ้ยเกมอะไรอ่ะมีเหินรถด้วย เฮ้ยโคตรเวอร์โคตรอลังการอ่ะเกมอะไรอ่ะน้องๆโคตรอลังการเอฟเฟกต์โคตรเวอร์และแน่นอนพี่ก็ต้องรู้อยู่แล้วว่ามันคือเกมอะไรเพราะเป็นเกมที่พี่กำลัง cast อยู่ตอนนี้นะครับมันชื่อว่า farlight 84 นี่ไง ยะต้องบอกแล้วเกมนี้เป็นเกมแนว Battle Royale นะครับแต่ว่าเป็นแบบแตกต่างมากนะครับโคตรจุดเด่นแบบเยอะมากลูกเล่นโคตรเยอะที่พี่ชอบส่วนตัวเนี่ยคือการแบบขับพวกยานต่างๆนะครับซึ่งมีให้เลือกหลายรูปแบบมากนะครับไม่ว่าจะเป็นแนวรถถังแนวแมงมุมแนวหุ่นยนต์แบบเยอะแบบเยอะมากอะบอกเลยนะครับแล้วก็เป็นเกมแนวแบบ Battle Royale แบบขนาดยักษ์ใหญ่นะครับมีแบบหลายโหมดให้เราเลือกเล่นมากมายเลยนะครับเอาไม่อยากพูดเยอะเอาเป็นว่าเล่นให้ดูเลยละกันแล้วก็ยังมีตัวละครให้เราเลือกเล่นแบบ เยอะจุใจมากๆนะครับเดี๋ยววันนี้พี่จะเล่นตัวนี้แล้วกันเนาะตัวนี้ในความสามารถก็คือเวลาเราขับพวกมอเตอร์ไซค์เนี่ยเราจะมีความเร็วเพิ่มขึ้นปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าเราจะสามารถบิดมอเตอร์ไซค์ได้แรงกว่าคนอื่น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็เนี่ยดูตัวละครโคตรเยอะแบบแบบ เยอะจัดอะจริงๆพี่สามารถซื้อได้ทุกตัวเลยนะครับเพราะพี่เติมเงินมาแบบหลักแสนนะครับน้องๆดูนี่คือแบบเพชรพี่โคตรเยอะอะเอาเดี๋ยวกดเดี๋ยวกดแบบซื้อเล่นๆเลยแล้วกันเอาสักตัวหนึ่งแล้วกันเนาะอ่ะตัวนี้เลยดูบ้าๆดีพี่ชอบกดซื้อเลยนี่ ปั๊บซื้อโชว์เลยเป็นไงเงินมันเหลือ ซื้อทิ้งไว้งั้นนะครับซื้อทิ้งไว้ก่อนเลยตัวมันเฟี้ยวดีโอเคเราไม่เล่นตัวนี้นะตัวขี่มอเตอร์ไซค์แรงตอนนี้ก็จะเป็นโหมดในเกมต่างๆนะครับก็จะมีแบบไล่ล่าโหมดสนุกสนานเยอะแยะมากมายนะครับวันนี้พี่จะมาโหมดเล่น Survival แล้วกันเนาะเป็นโหมด Survival นะครับไปเริ่มเลยตอนนี้แล้วเขาอยู่ในส่วนของล็อบบี้นะครับเอ้ยทำไมตัวเป็นเงี้ยอ๋อมาละต้องบอกเลยว่าเกมเกมนี้เนี่ยเป็นแนวแบบบู๊แหลกแจกกระสุนนะครับยิงไม่ยั้งแบบยิงแบบเน้นๆแบบแนวบู๊ล้างผลาญยิงแบบโยแบบกระสุน ไอ พี จี อาร์ พี จี รถทุงรถถังแบบยิงกันนัวบอกเลยนัวเนียแน่นอนนะครับแล้วมี skill ของตัวละครด้วยนะครับดูโดดสูงแล้วก็จ้ำจ้ำไปไงพุ่งพุ่งอ่ะพุ่งอ่ะโคตรพุ่งอ่ะนี่ดูโคตรอลังการช็อตนั่งแคปซูลเป็นไงนั่งแคปซูลเพื่อที่จะลงไป survival โหแล้ว skin อย่างสวยโทษทีพี่เติมมาแพงตรงนี้เราก็เลือกเลยครับว่าเราจะลงตรงไหนดีโห map โคตรใหญ่เลยนะแล้วภาพเกมนี่อย่างสวยเลยอะเอาตรงนี้แม่งเลยรีบโดดก่อนเลยนี่เป็นไงเป็นไง มีมีเป็นเป็นแบบเหมือนสายลุงสีม่วงๆโคตรเท่อันนี้บอกเลยนะแพงนะเนี่ยหกร้อยกว่าเพชรอ่ะโคตรล่อตีนอ่ะ โอ้โหคนลงโคตรเยอะอ้ายหนีก่อน <laughs> ไม่อยากหาปืนเลยอะหาหายาเลยได้ปะ ไม่เก็บปืนด้วยเอ้ยเก็บหน่อยก็ดีเว้ยไว้สำรองโทษทีวูวามไปหน่อยตะกี้ที่ผมเหมือนเห็นเห็นยานเกาะแล้วนะครับเป็นแบบหุ่นยนต์ไว้บังคับเดี๋ยวขอเก็บของก่อนฟาร์มของก่อนสักนิดนึงเอาไว้เผื่อแบบยานเราระเบิดอะไรเงี้ยอย่างน้อยเราก็จะได้มีมีปืนสำรองไว้เล่นไว้โอเคได้แล้วเริ่ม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 อันนี้อะไรอ่ะอ๋อนี่ปืนกลอันนี้อันนี้ปืนอะไรอ่ะอ๋อปืนกลหมดเลยเป็นปืนกลไฟฟ้านะครับโอ้โหปืนมีให้เลือกเล่นมากมายเลย <laughs> นี่ สีนี้กูอยากลองมาที่สุด หุ่นยนต์เราไปขี่หุ่นยนต์ยิงคนกันดีกว่าเบื่อละถือปืนเดินยิงขอขับหุ่นยนต์ยิงละกันวันนี้เฮ้ยคน กาดกระสุนกาดกระสุนแล้วจุกหลบ กาดกระสุน ตายไหมตายตาย <laughs> ไอ้อัลตายไปหนึ่ง ขวามือมีตัวขวามือมีตัวกาดยิงยิงดิยิงดิ โอเคยิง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 อัดอัดอัดตัวเจ็บร้อยโคตรโกงทำไมไม่รีบหายานะน้องพี่เตือนแล้วไงเดี๋ยวของลงไปเก็บของก่อนปุ๊บ นี่ไง สายขี่หุ่นยนต์ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องพี่ไม่ได้โปรนะแต่พี่ฉลาดที่จะเล่นน่ะโอเคเราสามารถกระโดดได้ด้วยนะตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดนี่ไงกระโดดได้
Hey yo, what the
เจอเจอคนเจอคนอีกแล้วตอนนี้ผมฆ่าไปสองตัวละ ตัวที่สามกำลังมา รัวๆอ่ะรัวๆรัวๆตายหนึ่งหูโคตรโกงอ่ะบอกเลย โคตรเมมอ่ะตัวนี้โคตรเมมอ่ะเพื่อนเราก็ขับยานเหมือนกันอันนี้ยานอะไรอ่ะ หูบินได้ด้วยเหรอ โคตรเฟี้ยวอ่ะแต่ผมผมว่าหุ่นยนต์ตัวนี้น่าจะเหมาะสำหรับการแบบฆ่าฆ่าแบบฆ่าแบบคนที่เดินดินอ่ะพวกเดินดินอ่ะเออเหมาะแต่ถ้าเจอกับยานกับยานเอ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะขอลองหน่อยละกันเฮ้ยอันนี้แมงมุมนี่ใช่ไหม เฮ้ยดูดิแมงมุมเฮ้ยมันได้โดดแล้วมีอะไรอีก พลังไฟฟ้าเหรอรอบตัวปะนี่ปะแล้วยิงยังไงอ่ะอ๋อเวลายิงต้องกดค้าง หุยเฮ้ย แรงแน่เลยอ่ะต้องลองว่ะอันนี้ต้องลองว่ะเฮ้ยมีคนมามีคนมา มันขับอะไรมาเดี๋ยวเราอยู่กับเพื่อนเราดีกว่า อ๋อขับมอไซค์ ขับมอไซค์เหรอระเบิดไหม ยังยังไม่ระเบิดชาร์จชาร์จบูมฮ่าระเบิดเออระเบิดเรียบร้อยโหฆ่าไปเยอะมากเลยเนี่ยสี่คิวแล้วอ่ะโคตรฝีมืออ่ะ แต่ตัวนี้รู้สึกค่อนข้างที่จะเคลื่อนที่ช้านะครับแต่แต่ damage การโจมตีน่าจะค่อนข้างแรงเลยอ่ะเฮ้ยมีคนยิงอ๋อตรงนู้น ซูมซูม ยิงชาร์จยิงชาร์จยิงแรงตายปะอ๋อตาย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 แต่ตัวมันน่ามันน่าจะใช้ skill warp ตรงนู้นพอดีโอ้หก kill แล้วอ่ะโคตรฝีมือบอกเลยเฮ้ยตรงนู้นมียานเฮ้ยหุ่นยนต์หุ่นยนต์หุ่นยนต์มันหุ่นยนต์แล้วน่ะ ชาร์จก่อนกูชาร์จก่อนเลยชาร์จขอแบบเต็มอ่ะเต็มอ่ะแรงแบบ เต็มระบบพังปะ อ่าทีเดียวพังไอ้โคตรแรงอ่ะเฮ้ยตัวนี้โคตรแรงอ่ะแมงมุมอ่ะแรงจริงผมลงไปเก็บของมาดีกว่าผมรู้สึกว่าของผมน้อยมากเลยต้องต้องต้องฟาร์มฟาร์มสักหน่อยละ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยมอไซค์ปะ สวยดิพอเราขี่มอไซค์มอไซค์เราก็จะเป็น skin แบบเข้ากับเข้ากับชุดตัวละครเราเลยนะครับต้องบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้นะครับขับมอไซค์เร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแบบจะเร็วกว่าชาวบ้านเขาเลยอ่ะคือไอ้พวกแบบปืนใหญ่ปืนรถทุนรถถังพวกอะไรก็แล้วแต่ยิงไม่ทันนะบอกเลย ดูเร็วมากเร็วมาก อะไรจ้า มอเตอร์ไซค์เคิลแต่ผมติดใจไอ้ไอ้แมงมุมตัวตะกี้นี้มากเลยมันยิงโคตรแรงอ่ะยิงแบบทีเดียวแตกเลยอ่ะพวกรถทุนรถถังอ่ะพวกหุ่นยนต์อ่ะอันนี้อะไรวะ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ missile ปะ เฮ้ย missile เจ๋งว่ะเฮ้ย ข้างหน้ามีตัว โอ้โห เอฟเฟกต์โคตรเวอร์ ชาร์จชาร์จนี่ชนชนชนแล้วยิงชนแล้วยิงพังไหมพังไหม กูอะพังไหม นี่นี่มันจะตายแล้วมันจะพังมันจะพังอยู่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยรถผมจะพังปะวะหนีก่อนดีกว่ากลัว หนีก่อนหนีก่อน missile missile ลูกพ่อหนีก่อน เฮ้ยมาช่วยหน่อยดิเพื่อนเพื่อนมันเอากูแล้วมันไม่พังสักทีวะเออดีนี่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 มันยิงกูแล้ว ไอ้นี่โหดมากไอ้นี่มันโหดมากไอ้นี่มันตึงไอ้นี่มันตึงช่วยกูหน่อยเพื่อนขับมอเตอร์ไซค์แล้วเฮ้ยตะกี้แลกกันโคตรดูเดือดอ่ะแบบผมก็พังมันก็พังเหมือนกันน่ะแต่ตอนนี้กูต้องหนีก่อนละเพื่อนช่วยด้วยเพื่อนเฮลเฮลเพื่อนเฮล เพื่อนเฮล อะไรมันโหดมากเลยช่วยกูด้วยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยพวกมันพวกมันอ้าวมันมาแล้ว เข้าหัว โดดโดด เข้าหัวไปดิ บอกแล้วเรื่องปืนความคมพี่ก็คมไม่แพ้ใครเข้าหัวคนเน้นๆตามหัวอืมเหม็มเหรอมึงมึงจะฆ่ากูเหรอน้องอุ้ยเกาะมันโคตรไอ้นี่เลยอะ เกาะมันโคตรเยอะอะหนีก่อนเกือบตายเกือบตายตะกี้ตะกี้ดีแล้วแบบลากหัวทันอะไรเงี้ยโอ้โหยิงหัวโคตรคมมาผมอะยอดฝีมือจัดอะขออยู่ใกล้เพื่อนฝูงได้ไหมฮัลโหลเพื่อนฝูงอะแบบกูมากับเพื่อนฝูงอะมึงไม่ต้องสมอแดะอะได้ไหมเพื่อนฝูงอยู่ไหนวะ อยู่ใกล้เพื่อนดีกว่าอุ่นใจโอ้เพื่อนเราขับยานเหมือนกันเพื่อนเราขับแบบเหมือนเรือเลยอะเฮ้ยคนขับแมงมุมโอ้โหแมงมุมก็บอกแล้วโอ้โหโคตรเร็วอ่ะมึงวิ่งโคตรเร็วอ่ะดูดิ หรือโคตรเร็วอ่ะดูดิตัวนี้ไอยานอันนี้ก็จะเป็นยานขับเคลื่อนเร็วเหมือนกันนะหุ้ยแต่อันนี้แรงไม่เร็วแต่แรงอันนี้ ที่เราใช้ตอนแรกอ่ะเฮ้ยเรามีโอกาสแชมป์นะเนี่ยเหลือผู้รอดชีวิตแค่สิบสี่คนเองนะแล้วตอนนี้ผมก็ฆ่าไปแล้วแปดคิวโทษทีละกันช่วยช่วยเพื่อนก่อนช่วยยิงก่อน เพื่อนกูช่วยอยู่เพื่อน กูจะยิงมันเพื่อน ยานมาระเบิดแล้วยานมาระเบิดแล้วเอาดิเอาดิเอาดิเอาเลยเพื่อนเอาเลยเพื่อนยิงยิงมันลงแล้วมันลงยานแล้ว ตายเรียบร้อยไงไงโดนกูยิงไปอืมอืมนี่ไงตายเฮ้ยขวามือมันมาอีกตัวนึง ตายหนึ่งตายหนึ่ง ผมฆ่าโคตรเยอะผมฆ่าโคตรเยอะ ขวามือมีอีกขวามือพวกมันปะพวกมันพวกมันขับยะมันขับรถมา อัดรถไปเลยเอารถแม่งพังรถแม่งพัง รถแม่งพังละ reload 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 ยิงยิงเมมตายหนึ่ง ฆ่าสามตัวรวดอ่ะโคตรโกงโคตรเก่งโคตรเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว ฮะฮะเพื่อนมึงขโมยมอไซค์กูเพื่อนมอไซค์กูเพื่อนเพื่อนแล้วกูขับอะไรเพื่อน ไอ้เหี้ยเพื่อนขโมยมอไซค์กูไปเพื่อนเอ้าเพื่อนไอ้เหี้ยแล้วปล่อยกูเดินดินเนี่ยนะเพื่อนโอเคกูหาใหม่ก็ได้วะมอเตอร์ไซค์ข้อดีเนี่ยที่ผมเล่นมาเนี่ยคือมันจะยิงแบบล็อกเป้าให้นิดหนึ่งเว้ยแบบล็อกเป้าให้เลยอ่ะเหมือนมีระบบตรวจจับอ่ะ เทคโนโลยีมันน่าจะล้ำมาเรื่องการยิงนะครับพวกปืนกลอะไรเงี้ย รีบพุ่งไปเลยครับปุ๊บ โดดสูงพึ่งปุ๊บนี่รถเฟี้ยวครับสวยเฮ้ยวงวงส่วนใหญ่พื้นที่จะอยู่ตรงน้ำปะถ้าวงรอบนี้อยู่ในน้ำถ้าเป็นพวกรถที่มันแบบวิ่งบนน้ำได้น่าจะได้เปรียบน่าดูเลยเฮ้ยมันเหลือไม่กี่คนเองข้างหน้าข้างหน้าเจอแล้วเจอแล้วยิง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 มันลงรถมันลงรถโดนโอ้โหโดนแทบทุกเม็ดอ่ะมันล็อกเป้าอ่ะ reload อยู่แป๊บนึง ตายแล้วสวยเพื่อนแชมป์ยังแชมป์ยังวะใกล้แล้วนี่ มันอยู่ไหนอ่ะอีกไม่กี่ตัวตัวเดียวเองปะตัวเดียวเองสวย เฮ้ยมาดูซิว่าพี่ฆ่าไปกี่ kill แล้วจะ เอ็ม วี พี หรือเปล่ามันเป็นกันต่อ สิบเอ็ด kill เป็นไงคะแนนห้าสิบสองคะแนนดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่าใครแบกแล้วดู skin พี่อย่างเฟี้ยวอ่ะถือหมวกกันน็อกอ่ะ โกงจัดเลยอ่ะบอกเลยมอเตอร์ไซค์โคตรเก่าเฮ้ย level up ด้วยหรอมี level up ตัวละครด้วยอ่ะถ้า level up ตัวละครนี้ก็น่าจะปลดล็อก skill ต่างๆไปได้อีกนะครับแล้วก็มีเลเวลปืนด้วยนะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมีเลเวลปืนด้วยแล้วถ้าเราเล่นปืนไหนบ่อยๆมันก็จะ up level ทำให้แบบบวก damage บวกอะไรเงี้ยโอ้มี up rank ด้วยเย้ rank up เลยอ่ะเล่นตึงเกินธรรมดาแหละเข้าใจอยู่ว่าคนมันมีฝีมือโอ้เกมนี้มันโคตรมันเลยนะจริง และวันนี้นะครับพิเศษมากๆพี่มี challenge มาให้น้องๆได้ร่วมกิจกรรมสนุกๆกันนะครับโดยการถ่ายช็อต kill เท่ๆลงช่องทางโซเชียลต่างๆนะครับแล้วก็ถ่ายรูป kill death ไว้หลังคลิปด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะลุ้นรับเงินรางวัลนับแสนบาทเลยด้วยอือ คือถ้าช็อตน้องเฟี้ยวๆเนี่ยน้องลงได้เลยนะครับแบบลุ้นลุ้นรางวัลน่ะรางวัลใหญ่โคตรเยอะก็อ่านรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะครับและสุดท้ายและท้ายสุดนะครับก็ใครที่อยากจะเล่นกับพี่นะครับก็นี่เลยชื่อของพี่นะครับตามนี้เลยแล้วก็ ไอ ดี นะครับเนี่ยเห็นไหมแหกตาดูเห็นไหมเอออยากเล่นก็ดาวน์โหลดแล้วก็ add มาเลยนะครับบอกเลยว่าเกมนี้น่าสนุกมากเล่นกับเพื่อนน่าจะยิ่งโคตรสนุกนะครับส่วนใครที่อยากเป็นเพื่อนกับพี่ก็อย่าลืม add มาด้วยแล้วกันเนาะและอย่าลืมโหลดเกมใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ farlight 84 ก็เฟี้ยวแล้วเป็นอังกฤษไงมาแบบ farlight 84 มาดูไม่ได้อะมันต้อง farlight 84 นะครับฝากไปโหลดกันด้วยนะกันนะครับสนุกมากเลยสำหรับเกมนี้ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับสำหรับคลิปนี้ขอตัว ลิ้นอาจจะพันๆหน่อยนะเพราะไม่ได้ cast เกมนานนะครับก็ฝากด้วยแล้วกันเนาะไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ
Lucky we come back to the town is that ทุกมันนี้กูทำมึง feeling down skirt skirt ได้ family และเขาเก็บลากยาว it's get it on the street ก็ทำมึงหัวไปอีกดาวและเจอกับพายอันดับสี่ Lucky is coming และใช้เวลาไม่นานทันทีน้อง I'm sorry I never give up อยู่หลังสุด.